เรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ มันมีเรื่องราวของเมรุปันสุขที่หลายคนคงได้เห็นมาบ้างแล้วในโซเชียล เราได้เห็นตู้ปันสุขตู้กับข้าว ชั้นวางของแบ่งปันของต่างๆ แบ่งปันความสุขในพื้นที่ต่างๆ ล่าสุดเมรุเผาศพนะคะ เมรุปันสุขค่ะ ที่วัดบ้านทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี มีลูกเขยจัดงานศพให้กับแม่ยาย ลูกเขยเขาจัดในนามบริษัท พันธโชคฟิวเนอรัลจำกัดนะคะ จัดพื้นที่เมรุเผาศพเนี่ยแหละค่ะ ประดับตกแต่งเมรุด้วยข้าวสารกว่า 500 กิโลกรัม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกว่า 5,000 ซอง โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปกว่า 2,000 กระป๋อง อาหารแห้งอื่นๆอีกมากมาย เวลาที่มีการเผาศพฌาปนกิจเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาต้องมีของที่ระลึกมอบให้ใช่ไหมแต่เมรุปันสุขเนี่ยเขาเอาข้าวของเหล่านี้ที่ประดับประดาตามเมรุนี่แหละค่ะ แจกให้กับผู้ที่มาร่วมงาน แล้วก็แจกให้กับชาวบ้านในพื้นที่ไปด้วยนะคะ งานศพนี้จัดขึ้นที่วัดบ้านทวนปรากฏว่าเป็นข่าวในโซเชียล แล้วคนให้ความสนใจอย่างยิ่ง เพราะว่าไม่ต้องพึ่งพาดอกไม้ในวัดเลยปกติ เมรุเผาศพต้องตกแต่งดอกไม้ยิ่งคนมีเงินนะ ดอกไม้ต้องเยอะประดับต้องแยะต้องดูดีหรูหราอลังการเวอร์วังบางที บางงานเป็นแบบนั้น แต่งานนี้ค่ะ ไม่ต้องพึ่งพาดอกไม้ นี่ เอาถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาประดับเป็นดอกไม้เห็นไหมมองเข้าไปเนี่ยดูสิมาม่าไวๆเนี่ยเพียบเลยเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะเป็นทั้งบะหมี่ทั้งโจ๊กถ้วยอะไรต่างๆ เนี่ย เอามาประดับเป็นเหมือนกับดอกไม้ที่เมรุเผาศพนี่แหละนะคะนี่เอาสิ่งเหล่านี้มาประดับ แล้วก็ยังมีนะคะ ข้าวสารนมกล่อง อาหารกระป๋องต่างๆ เอามาประดับตามพื้นเหมือนกับเป็นซุ้มดอกไม้เนี่ยแหละค่ะ ไว้ที่พื้นเนี่ยเหมือนกับเป็นซุ้มดอกไม้นะคะค่ะ แล้วก็อันนี้คือดูภาพรวมๆนะ ซุ้มดอกไม้ก็เป็นอาหารกระป๋องสำเร็จรูปมาม่าถ้วย เนี่ยไวไวถ้วยยำยำถ้วยเนี่ยนะนี่เอามาประดับเป็นซุ้มดอกไม้แล้วก็ที่พื้นก็เป็นพวกเนี่ย อาหารกระป๋อง ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ มาประดับประดาเหมือนกับซุ้มดอกไม้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังมีนะบรรยากาศที่เขา นี่อันนี้ดูเป็นหางนกยูงนี่เห็นไหมเขามีรูปปั้นเป็นนกยูงแล้วเหมือนเป็นหางนกยูงเหมือนเป็นหางนกยูงสีส้มๆไอ้สีส้มๆเนี่ยแหละค่ะโอ้โห มีแต่ซองมาม่า ดูใกล้ๆเนี่ย มันเป็นซองมาม่าล้วนๆเลยสีส้มเนี่ย สูตรต้มยำสูตรอะไรหมูสับเนี่ย เอามาร้อยเรียงเป็นหางนกยูง นะมาประดับประดาเนี่ยนะคะ ใน ที่เมรุเผาศพเนี่ยแหละนะคะ โอ้โหนี่ เขาทำกันอย่างนี้เลยเนี่ยแหละจ้ะ เนี่ยแล้วพอเขาเผาศพเสร็จก็หยิบไปเลยหยิบไปคนละห่อสองห่อแจกให้เป็นของชำร่วยให้กับผู้ที่มาร่วมงานเผาศพนี้เนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าเมรุปันสุขงานศพนี้เรียกได้ว่าผู้คนแขกมาร่วมงานบอกว่ามองแต่ไกลนึกว่าเป็นดอกไม้มองใกล้ๆมันไม่ใช่ คนออกแบบคนคิดคนจัดตกแต่งถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเผาศพไป นะใครกลัวโควิดก็ไม่ต้องมาอันนี้มันไม่มีปัญหามาแจกไปนะจ๊ะอันนี้หลายคนก็ชื่นชมกันไปนะจ๊ะ